สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับหลังจากที่ผมถามไปว่า ระยะของการดีดปิกของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับข้อ1คือดีดตรงไหนก็ได้ออกแรงตรงไหนก็ได้ตามใจฉันนะครับข้อ2คือห่างจากสายสัก 2-5 มิลนะครับแล้วก็ข้อ3ก็คือชิดแนบสนิทไปเลย นะครับในความคิดของผมนะฮะในความคิดของผมเองเนี่ยจากที่วิเคราะห์มาเนี่ยผมจะอ้างอิงวิธีการดีดจากการใช้นิ้วดีดก่อนนะครับอย่างเช่นการเกา ถ้าเราลองวางปิกทิ้งไปแล้วลองมาเกาสายดู เห็นว่าเวลาที่เราดีดเนี่ยก่อนที่เราจะดีดโน้ตตัวต่อไปเนี่ย มีการพักสาย ดูที่ว่าน้ำหนักในการวางนิ้วโป้งเรากับสายเนี่ย น้ำหนักแค่ไหนนะลองหยุดก่อนก็ได้ก่อนที่ดีดต่อไปเราพักสายแรงหรือเปล่าหรือพักสายพอประมาณ ลองเช็คดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้นะครับเวลาเราจะเริ่มดีดเนี่ยมันจะเหมือนกับไปหยุดก่อนที่โน้ตจะดัง จะไม่ใช่การตีเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับจะหยุดก่อน เหมือนสัมผัสสายก่อนจะดีดนะฮะทีนี้ผมก็นำหลักการเดียวกันเนี่ยกับการเกาเนี่ยมาลองทดสอบกับปิกดูโดยเมื่อกี้นี้ที่ผมถามว่า น้ำหนักในการพักสายของนิ้วโป้งเนี่ยกับน้ำหนักในการพักสายของปิกเนี่ยมันเท่ากันหรือยังนะครับคนที่จะสัมผัสจุดนี้ได้เนี่ยมันจะต้องใช้สมาธิพอสมควรเลยเพราะว่าเวลาที่เราดีดลงไปแล้วเนี่ยบางทีเราไม่ได้สนใจเรื่องของน้ำหนักในการสัมผัส เท่าไหร่นะฮะเราก็จะดีดลงไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางทีผมสอนนักเรียนเนี่ยผมให้ดีด accent ที่ตัวแรกเนี่ยเราดีดให้แรงสิปั๊บเงื้อมาเลย ตีมาเลยนะฮะแต่ส่วนตัวผมเวลาดีดแรงเนี่ยผมจะสัมผัสก่อนแล้วก็ออกแรง เนี่ยเสียงมันจะไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าความรู้สึกในการเล่นเนี่ยมันจะต่างกันอย่างที่ผมเคยกล่าวไปแล้วว่าคนเล่นผิดเล่นถูกเนี่ยเสียงที่ออกมามันจะไม่ต่างกันมากนะครับอาจจะต่างกันแหละ แต่ทีนี้ความรู้สึกมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ การที่เราไปดีดตรงไหนก็ได้ออกแรงตรงไหนก็ได้แล้วไปฟาดมันเนี่ย ผมเรียกว่าการฟาดสายนะไม่ใช่การดีด นะครับทีนี้มาดูหลักการของผมก็คือผมจะเอาปิกเนี่ยสัมผัสสายก่อน นะครับให้มันแบบ ชัวร์ว่าเป็นการดีดขึ้นหรือดีดลงสายไหน นะครับ แล้วออกแรงจากตรงไหนนะฮะออกแรงจากตรงไหนจากข้อมือจริงหรือเปล่านะครับข้อเสียของการที่ เราดีดแตะสายเนี่ย อันดับแรกคือเราจะงงเรื่องของการออกแรงเพราะว่าส่วนที่สัมผัสสายเป็นส่วนปลายแต่ส่วนที่ออกแรงมันคือส่วนข้อมือ นะครับคนละส่วนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยก ทำการใช้สมองเนี่ยแยกในเรื่องของ การออกแรงให้ดีก่อน ตรงนี้ต้องใช้เวลานานมากนะครับก่อนที่เราจะ memory ในเรื่องของ สัมผัสที่เบาแล้วก็การออกแรงจากข้อต่อ นะครับ ต่อมาเราจะ memory ในเรื่องของทิศทางการดีดนะครับ ดีดขึ้นหรือดีดลง สายไหนดีดขึ้นดีดลงก็คือ ลูกแต่ละลูกเนี่ยผมจะต้องทำการเล่นจากช้าๆมากๆ เพื่อสั่งสมองให้ดีดอย่างทิศทางที่เรากำหนดก่อนนะครับ อย่างเช่นเพลง Are You Ready to Rock เนี่ย ผมจะเล่นช้านะครับ ให้ชัวร์ก่อนว่าจะดีดสายไหน ดีดสายไหนแล้วก็ออกแรงจากตรงไหนด้วยนะครับ พอเราเลือกสายที่จะดีด แล้วก็ตำแหน่งทิศทางที่จะดีดขึ้นหรือลงได้ชัดเจนแล้วเนี่ย พอเราเล่นเร็วๆแล้วมันจะค่อนข้างชัวร์กว่า นะครับ ชัวร์ขึ้นเร็วกว่าขึ้น นะครับ ส่วนข้อดีของการดีดชิดสายยังมีก็คือนอกจากความแม่นยำแล้วน้ำหนักในการเล่นนะฮะ เวลาที่เราดีดเบาๆ กับดีดแรงๆเนี่ย คุณภาพโน้ตมันจะดีกว่า เมื่อเราดีดห่างจากสายเบาๆนะฮะ มันจะควบคุมน้ำหนักได้ค่อนข้างยากกว่า เพราะมันกะแรงในการสัมผัสสายไม่ได้นะ บางทีมันดีดดังก็ดังเกินไป บางทีดีดเบาก็เบาเกินไป ครับแนบสนิทไปเลย ดีดเบา ดีดดัง คุณภาพของการดีดโน้ตเบาๆจะดีกว่าการที่เราดีดโดยที่ให้มันห่างออกไป นะครับ ทีนี้ มวลเสียงนะครับ บางทีเราเล่นพวกแนวที่ไม่ต้องใช้ การดีดที่แข็งมาก บางทีเราก็ดีดห่างหน่อย แต่ผมรู้สึกว่าดีดติดสายจนชินแล้วนะฮะ ทีนี้การดีดที่กว้างอาจจะบางคนอาจจะ ได้ยินมาว่าดีดให้มันถนัดไว้ก่อนอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ แต่ระดับในการพัฒนามันจะค่อนข้างต่างกันนะครับ ลองดูแนวคิดของผมก็คือดีดชิดสายนะครับ ออกแรงให้ถูก กำหนดทิศทางพิกให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักให้ดี ลองดูครับผม หวังว่าคงได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ